และกฎหมายไทยนี่มันเป็นกฎหมายแบบกล่าวหาด้วย ผมนี่ถูกฟ้องหมิ่นประมาทหลายครั้ง <laughs> แต่ว่าก็ ในขบวนการสืบสวนก็ สั่งไม่ฟ้องไปเกือบทั้งหมดนะครับ แต่มันเสียเวลา มีเรื่องส่งท้ายอีกเรื่องหนึ่งครับ ผมก็อยากจะสื่อความถึง รัฐบาล โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน และ ท่าน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศ ท่านสีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว ผมอยากจะขอพูดแทนความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ ข่าวที่ออกมาหลังจากท่านไปประชุม ก็ทราบว่ามีการประชุมกันหลายรอบแล้ว อยู่ต่างประเทศก็มี อยู่ ใกล้ประเทศเราก็มีล่าสุดนี่ก็คือ ประชุมกันที่มาเลเซีย ประชุมกัน4ฝ่าย ประเทศไทย ประเทศกัมพูชา ประเทศมาเลเซีย และ สหรัฐอเมริกา ท่านทั้งหลายครับ นี่คุณประยูร บอกว่าเพจ CSILA เปิดรายชื่อ7นักการเมืองมาแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยไปหาดูนะครับ คือเรานี่พูดไม่ได้ คุณประยูรอย่าพิมพ์มานะ <laughs> คุณประยูรอย่าพิมพ์มา อย่าพิมพ์มา <laughs> ต้องขอเพราะอะไรครับ คนที่ทำเพจ CSILA นี่เขามีภูมิลำเนาอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา แต่คุณประยูร กับผมเนี่ยอยู่ประเทศไทย และกฎหมายไทยนี่มันเป็นกฎหมายแบบกล่าวหาด้วย ผมนี่ถูกฟ้องหมิ่นประมาทหลายครั้ง <laughs> แต่ว่าก็ ในขบวนการสืบสวนก็ สั่งไม่ฟ้องไปเกือบทั้งหมดนะครับ แต่มันเสียเวลา สมมุติไปแจ้งเราที่ต่างจังหวัด เราก็ต้องเดินทางไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจส่งอัยการ <laughs> อัยการก็สั่งไม่ฟ้อง กว่าอัยการจะสั่งไม่ฟ้องเราก็ต้องไปรายงานตัวต่ออัยการ1 ครั้ง2 ครั้ง เสียเวลา ในการเดินทางถ้าบางคนต้องการจะกลั่นแกล้งเราไปฟ้องเราไกลๆนู่น นี่ก็ยาก นี่ครับระบบกฎหมายไทยมันอย่างนี้ล่ะมันเป็นระบบกล่าวหาซึ่งมันควร ที่จะต้อง แก้กฎหมายนี้สักที หมิ่นประมาทเนี่ย มันต้องให้เจ้าตัวฟ้องที่ศาลไม่ใช่ไปแจ้งความกับโรงพัก นี่ผมอยากจะชี้แจงอย่างนี้นะครับไอ้เรื่องหมิ่นประมาทเนี่ย ผู้เสียหายควรไปยื่นฟ้องที่ศาล เพื่อให้ศาลได้ไต่สวนเบื้องต้น ว่ามันหมิ่นประมาทจริงไหม ไม่ใช่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธร แล้วตำรวจก็กลัวนักการเมือง ก็เขายืนยันว่าเขาเสียหายผมถามว่าเสียหายตรงไหนเนี่ยเขาฟ้องผมผมได้เอ่ยถึงเขาไหมนี่มีชื่อเขาสักประโยคไหม ไม่มีอ่ะแล้วไม่มีแล้วมาเรียกผมมารับทราบข้อกล่าวหาก็เขายืนยันว่าที่คุณพูดน่ะคือเขาเอา ก็มันไม่มีอ่ะตำรวจไม่กล้าใช้ดุลพินิจ ตำรวจไม่กล้าใช้วิจารณญาณนี่ผมบอกเลย นี่สองคดีเนี่ย ล่าสุดของผมเนี่ย ที่มหาสารคามไม่มีชื่อ ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยแต่แจ้งเฉยๆอ่ะ ผมก็ไปเอาแล้วทำไมท่านไม่สั่งทำไมตำรวจไม่สั่งไม่ฟ้องไปเลยไม่หรอกครับถ้าผมสั่งไม่ฟ้องไปเรื่องก็ต้องไปขึ้นถึงผู้บังคับบัญชาผม นู่นนะครับต้องไปที่ขอนแก่นแล้วก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการมาสอบผมอีกว่าทำไมผมสั่งไม่ฟ้องเอาแล้วดูดิมันมีไหมนี่ ผมว่ามันมีไหมชื่อนี่ เราพูดถึงชื่อเขาไหมเราได้ระบุตัวตนเขาไหมไม่มีครับอ้าว แต่ ผมต้องให้อัยการสั่งก็ต้องนำตัวผมไปส่งอัยการสุดท้ายอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็ต้องเสียเวลาสิครับ นี่ผมบอกว่าต่อไปนี่นะ ใครฟ้องผมแล้วอัยการสั่งไม่ฟ้องตำรวจสั่งไม่ฟ้องหรือศาลยกฟ้องเนี่ย ผมจะฟ้องกลับ ด้วยข้อหาหนักเลยนี่ ว่าจะไม่ฟ้องใครแล้วแต่รำคาญไง แจ้งข้อความอันเป็นเท็จ ให้คนอื่นได้รับโทษทางอาญานี่ โทษจำคุก7 ปีนะครับ เอาหนักกว่าหมิ่นประมาทอีกแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ ต้องบอกนะไอ้พวกขี้ฟ้องทั้งหลายเนี่ย มันต้องใจใหญ่หน่อยสิทำงานการเมืองอ่ะมันต้องใจใหญ่ แค่เขาด่าแค่นี้ผมไม่เห็นเลยนี่ใครด่าผมผมไม่เห็นไปฟ้องเลยผมไม่สนใจใครกด ใครด่าผมผมกดหัวใจให้ด้วย รัก <laughs> ใครให้คอควายผมผมก็กดหัวใจให้ ใคร บอกว่าผมเป็นสารพัดสัตว์หรือว่ามันจะเรียกยังไงก็ <laughs> ผมก็กดหัวใจให้ใครด่าผมผมกดหัวใจให้ นั่นแหละครับนี่คือเรากล้าออกมายืนในที่สาธารณะแล้วเนี่ย เราก็ต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ของเขา เขาวิพากษ์วิจารณ์เราเราก็ต้องยอมรับ ไม่มีปัญหาเลยสำหรับผมนี่ไม่มีปัญหาเลยแต่ในผมยังขอสงวนสิทธิ์นะผมปรึกษากับทนายความเนี่ยทนายก็บอก เอาเลยพี่พวกนี้มันแจ้งความมันเป็นเท็จดำเนินคดีมันเลยเดี๋ยวรอก่อนรอตัดสินใจก่อน คือผมก็ไม่อยากเอาคนไปติดคุกนะครับ แต่บางทีมันจำเป็นนะไอ้พวกขี้ฟ้องเนี่ย บางทีเราไม่ได้พูดถึงมันเลยมันมาแจ้งว่าเราหมิ่นประมาทมันเนี่ยโอ้ผมนี่ หลายคดีแล้วนี่อัยการสั่งไม่ฟ้องตลอดอยู่นี่ เอาละครับท่านที่เคารพครับก็ย้อนไป <laughs> เมื่อกี้นี่พอดีผมกลัวคุณประยูรที่อยู่ใน Facebook จะพิมพ์ชื่อมาผมก็เป็นห่วงเขาใครอยากเห็นก็ไปเปิดดูใน เพจ CSILA เอาไปตามนั้นก็แล้วกัน